สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหนโพธิชาแนล
อะไรช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
มันสิไปยากคนใส่นะเพิ่นว่า
ใบกลมๆนะเอามาตรึ
ช่องอะไรช่องอะไร
ดไปเลยเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นเสี้ยน
ช่องอะไร
อะไรช่องไหนโพธิ
เออ
<laughs> คือเว้าเบาแท้
เต็มคาราเบล
ดูมันทำค่านี้เต็มคาราเบล
หมดแล้วกินกูแม่ง
<laughs>
หุบมา
กลิ่นอะไร
มันโชยมา
หนู มันไปไม่ได้บางประดา
โอ้ยเมื่อวานกูนั่งมึนหัวทั้งวัน
อันไหน
นั่งอะไร
นั่ง
มันเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเต็มกราฟ
<laughs> มันกินยังไง
นั่งดมเองช่วยไม่ได้
ไม่มีกลิ่นยังไงพี่
ตุตุ
เหมือนส้มปลาน้อย
พี่นาทีอย่ามั่วอย่ามั่วเถอะ
วันไหนผมไม่ได้แกล้งเดียวยังกึมนี่ผมนอนไม่หลับนะสิ
เจ้าเหงาแล้วแหละ
อยากให้มันกับ แนวที่ทะเลาะกันผมชอบ
มันเป็นไปไม่ได้
เรื่องอะไรต้องทะเลาะกัน
ผมทะเลาะประจำนะเมื่อกี้มึงก็จมเมื่อกี้มึงก็จมผัวเจ้า
อะไรด่าคนอื่น
อ้าว
มันจะไปจมผัวมันทำไมพี่นาทีมัน
วันไหนผมไม่ได้แกล้งเดียวยังกึมนี่ผมนอนไม่หลับเลย
ทั้งจูบหน้าผากทั้งจูบปาก
มาแล้วพูดมันมาแล้วนู่นนู่นมันเต้ามันตายยักษ์จริงๆเลยนู่นนู่นมันมาแล้วมันมาแล้วเลยมันมาแล้ว โค้งแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมา หลุดโค้งลงบ่อยเถิด
พวกอะไร
ใครบอกผัวหนูมาเอาอุปกรณ์ทำงานอย่ามั่ว
โอ้โห สร้างภาพยังนี่สร้างภาพยัง
ได้ประมาณสัก10 ภาพแล้ว
ได้ละ
อะไรหนูสร้างภาพตลอดนั่นน่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็มานี้ครับสวัสดีครับไปครับ
ไปละ
โอ้โหรีบพูดรีบให้ถึง8 นาที
นะคะก็ นานแล้วนะคะนูนี้ไม่ได้ลงมือทำงานนะพี่น้องเอ้ย นูนี้เห่อรถพี่น้องมันเป็นธรรมชาติ
มันแม่นดอก
แล้ววันนี้นูนี้ก็มาซ่อมประตูบ้านให้ลุงพลนะคะ
จักหน่อยก็ได้ไปอีกนี่
ไปใส่อีก
ประตูรุดเหรอ
นะครับเพิ่น
บอกนึกว่าตัวสิไปเล่นหำเคี้ยวแท้สันดอกเขาว่า
ไปอยู่
เคี้ยวได้เคี้ยวดี
บ่ได้เคี้ยวจักเทื่อเด้อ
นี่ซ่อมประตูนะผมกำลัง งัดขาดคอมเมนต์เหนียวกันนะครับ
โอ้ยเขาเสียดายบ่สอบบ่ เฮ็ดแก้วปลาแดกมากินนั่น มากินนั่น หมกม่วง
แม่
ความจริงเรื่องราคางาน
กระเป๋าเฟอ
100,000 บาท
ชื่อเด็กชาย
<laughs> เฮ็ดไปทั่วละ
ชื่อเด็กชาย เผื่อว่า
ยังเด็กสายอยู่เหรอ
นูซื้อตัวซื้อเผื่อว่านุ วิษณุพงศ์บ่ บ่ว่า
อนุ
เฮ้ออนุ
เอากับบัตรประชาชนอยู่กับบ่อ่านซั่นบ่
มัน แล้วกันโจกไม่ได้ป้าได้เงิน20หนึ่ง
เอาข้อยเก็บไว้อะนะข้อยสะสมได้นะ
ในกระเป๋านะ มีเงิน20 บาทใต้ตูน
โอ้อนุพงษ์เฮารถวิษณุพงษ์เพิ่นว่า
เอาไปโลด
อีหยังเขาคือมักเทพงพงตามหลังนี่กันบ่ได้เอาเงินเท่าเด้อน่ะเงินเท่าผัดได้20 บาทบ่เป็นตาเอาเลย
ข้อยบ่กดมาไว้ข้อยกดมาไว้แล้วข้อยละใช้
ใน20 บาทมันพอบ่พอซื้อพี่น้อง
ซื้อขนมเลี้ยงผู้สาวมาแล้ว
ก็สิเลี้ยงเจ้าอยู่เจ้าก็บ่แม่นผู้สาวก็บ่เลี้ยงตัว
อ้าวเว้ยผู้สาวก็เลี้ยงได้เท่านั้นเลยนุโต
นู่กันอยากกินกันอยากกินตำทะเลเผ็ดๆเด้อ
โตบ่ต้องเว้านุ
โอ้เจ้าได้ผัวแล้วข่อยมาสิเลี้ยงเนาะ
ผู้อื่นก็ได้ผัวโตเลี้ยง
กันปลาก็ได้ตอนนี้เด้
ผู้ใดผู้ใดอีก
ฉันเห็น
เจ้าคือละป้าผัวบ่
ฉันเห็น
ป้ามือนี้เนาะ
เห็นหยัง
เอาไหมป้ามือนี้มือเดียว
เมื่อวานนี่ฉันก็เห็น
เห็นหยัง
ฉันเห็นก็แล้วกัน ฉันบ่เว้า
เห็นไปอันสีแดงๆน่ะนะเสือสีแดงๆน่ะ
นุอีหยังนี่
โกโก้ข่อยเอาใส่ข่อยน้ำร้อนใส่เด้มันละนิ่ม
เอาอีหยัง เว้าฮอดนุประจาเอ็มบ่อมยิ้มผู้เดียวอยู่ทางข้างในพุ่น
มื้อเช้านี้เฮาส่งอันนี้ละนุ เฮาส่งโกโก้ใส่กาแฟพี่น้องเอ้ย
เป็นจะได้บัดนี้
ฮะ
แซ่บ
นอนบ่หลับ
ไว้จังมันสิเป็นจังใดแล้ววันนั้นได้คำมืออยู่
เอาแม่มาต่อย
เอาไซเฮ้ยว่าสิซ่อมประตู
โกโก้ผสมกับกาแฟก็ได้บ่
นี่บอลลูซ่อม
เออ
เอามันสิเป็นจังไดบัดนี้
กำลังซ่อมคานประตู
บ่แล้วดอกมื้อนี้นะ
มันก็เป็นโกโก้กาแฟ
ว่ามันมาเมาบ่
มาคันว่าผสมกันมันจะเป็นมอคค่า
บ่
เมนูมอคค่า
มันก็มีกลิ่นกาแฟแล้วมันก็มีกลิ่นโกโก้
แม่น
นุเลี้ยงตำมะฮุงได้เด้อมื้อนี้ได้อยู่
เขาเรียกว่า มอคค่า
นุเลี้ยงตำมะฮุงได้เด้อมื้อนี้ได้อยู่
เป็นมอคค่าพอดีเลยบ่
มอกแบบไหน
เจ้าบ่แม่นผู้สาวกันยังวะ
โนโน มอกแบบนี้บ่
ภาษาวะ
โตอย่าให้ฉันเว้า
เว้าหยัง เจ้าบ่แม่นผู้สาวข่อยคือสิเลี้ยงเจ้า
แดจังกึมข่มขู่นะพี่น้องนะวันนี้ข่มขู่นุนี่
มื้อนั้นฉันก็คมคูพี่นาทีเด้อได้ตำมะฮุง
อดสวรรค์ เพิ่นยังให้เขาเลี้ยงกับอดสวรรค์เพิ่นเป็นผู้สาวในกับใครได้เดี๋ยวนี้
สาม ได้ซะ 300
อ้าวฉันเป็นผู้สาว1 ชั่วโมงก็ได้2 ชั่วโมงก็ได้
เจ้าละป้าผัว1 ชั่วโมงบ่
เป็นภาษา 1 ชั่วโมง
เอาแดจังกึมลั่นนะพี่น้อง
ก็เลี้ยงคนไม่มีผัว
ต้องสะดวกละ
เขาจะเลี้ยงผัวเผลอ
นี่ค่ะ บ่าวนุซ่อมตรงนี้อยู่นะคะปิดประตูไม่ได้นะ
ต้องโสด
อย่าไปเสื้ออย่าไปเสื้อนุกกี้ฉันเห็นมาแล้ว ไม่อยากเว้าหลายเจ็บคอ
เพิ่นละทำเป็นรู้ดีเพิ่นก็ใส่
อันบ่ได้ให้กันเป็นแม่เฒ่าเราก็ซื้อให้กันกินแน่
เพิ่นละใส่ลายเฮาได้เพิ่น
ไม่ได้ใส่ลายดอก เว้าเรื่องจริง
เอานูโตน่ะนิสัยบ่ดีหรือบ้านเพิ่น
ลาออกจากเป็นลูกเขยแล้ว
อันหนูบ่เอามันเอง
หาหมองว่างให้เนี่ย
หนูบ่เอามันเองแหม
ปุ้ย ผัวคอยเฮ็ดหยัง
ไม่อยากได้มันเลย
ซูมก่อนเด้อในพื้นที่เฮ็ดหยัง
ไปล้างออกใหม่เด้อหนูเด้อ
ล่างยัง
ล้างสีผม
โอ้ยจะไปยอมตืมเลย
แม่เฒ่าบ่เอาแล้วย้อนสีผม
ไม่ได้ยอมตืม มันสีจางล่ะมันบ่ได้การ
ผัวจะเฮ็ดหยังงมเงมงมเงมเพิ่นเดียวว่าซองเบิ่งก่อนแอบเบิ่งก่อน ทุนลงทุน
ป้าผัวพี่น้องเอ้ย
ใครจะทิ้งหัวนอกไปเนี่ย
แดจังคืนจะป้า
ผู้ใดไปให้ขึ้นดี ผัวซะนะ ปะผัว1 ชั่วโมงเพื่อจะแลกกับส้มตำ บ่มีท่าหรอกผัวซะนะ ได้เสมอผัวสานะนุ เราก็จะแอบไปดู ทีมช่างนะคะ ทางโน้นก่อน เราก็จะมาดูว่า ทางนี้นะคะ เราก็มาแอบดูทางนี้
เดี๋ยวยกกองไว้ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้กระบะปูนต้องขยับเนาะ ต้องขยับนะ FC เพราะว่ามันช่างคง ใกล้มาทุกทีทุกทีแล้วนะ ยกลงก่อน มากัปตัน
ครับ
ยกลงหน่อย
ยกลงเลยเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวตอนขึ้นมีเพื่อน หนักหนักหนัก
ไว้ไหน
นี่แหละผมว่าไว้นี่แหละ
โอ้ไฟตูนนี่สุดยอดเลยนะ
มันหนักจริงๆ
คืออะไรสุดยอดดิเพาะแน่นนาบะ
แปลว่าผสมนี่เข้ากันเลย
ไม่ต้องอะไรมากมายเลยใช่ไหม
โอ้สองคนหนักเกิน
เฮ้ย สองคนนั่นน่ะ
1 2 3
ฟ้าทำดีๆ
1 2 3
โอ้ยคือพีคคือพีค
ติดอะไรเนี่ย1 2 3
ฮึ
มันติดอะไรอ่ะ
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหเกือบหัวทิ่ม
ถูกไหมวะ ตัน
อืม
ถูกไหม ถูกปะ
น่าจะถูกอยู่นะ หรือเปล่า
ไม่ถูก
เรียบร้อยนะ
นี่ไม่ถูก
เป็นไงพักก่อนไหมหรือว่าผสมต่อเลย
ด้านนี้เนาะ
น่าจะด้านนี้นะผมว่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ